Barcony Korea clinic at home สวยเองได้ที่บ้านเสมือนการเข้าคลินิก นวัตกรรมใหม่ร้อยไหม ยกหน้าตึง ดึงหน้าเองแบบไม่เจ็บตัว ร้อยไหมเกาหลี ยกหน้าวิกตอเรียวีทาร่าเฟสล็อก อินฟินิตี้ยกคอตึงจากเกาหลี ร้อยไหมแบบไม่เจ็บตัว หน้าผาก ใต้ตา ร่องแก้ม กรอบหน้า คอ Barcony Korea clinic at home สามโปรโมชั่นพิเศษ โปรโมชั่นที่ หนึ่ง ไหม ยี่สิบ เส้น แถมฟรีเซรั่ม หนึ่ง ขวด มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นที่ สอง ไหม แปดสิบ เส้น แถมฟรีเซรั่ม สอง ขวด มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นที่ สาม ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้น แถมฟรีเซรั่ม สาม ขวด มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งตรงถึงบ้าน เก็บปลายทาง ส่งฟรีทั่วประเทศ Barcony Korea clinic at home สวยเองได้ที่บ้านเสมือนการเข้าคลินิก
พบกับนวัตกรรมใหม่จากเกาหลี คลินิก at Home ยกหน้าตึง ดึงหน้าเองแบบไม่เจ็บตัว ไหมล็อกเกาหลีรู้สึกหน้าตึงทันที หน้าผากหว่างคิ้ว ใต้ตา ร่องแก้มเหนียงและคอ สารสกัดจากงานวิจัยลิปนาว เติมร่องลึกยกหน้าตึง ยกคอตึง ยับตรงไหน ลงไหมล็อกตรงนั้น สินค้าผลิตเกาหลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านอย.รองรับเป็นที่เรียบร้อย ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง
ค้นพบประสบการณ์ใหม่ ในการดูแลผิว Barcony สู่ความสวย เด้ง เข้ารูปสไตล์ V-shape เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ อย่างที่ไม่เคยสัมผัส สวย จริง พิสูจน์ได้ Barcony
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะคุณซูซานค่ะ
คุณเก๋ แหม วันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งสวิตช์ช่องไปไหนแล้วห้ามลุกไปไหนเด็ดขาด เพราะว่าวันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
เราสองคนนะคะจะนำท่านผู้ชมนะคะ
อ่า
ไปสู่โหมดของนวัตกรรมล้ำสมัยจากประเทศ
เกาหลีค่ะ <laughs>
ถูกต้องนะคะ ซึ่งหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทางเกาหลีเนี่ยนะคะ เรียกว่าติด top อันดับหนึ่งของระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยนะคะคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเกาหลีล้ำไปถึงไหนแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เออเราอยากจะสวยอยากยกอยากตึงเนี่ยเราจะต้องไปเจ็บตัวไหมเราต้อง
อ่ามีวิธีอะไรบ้างใช่ไหมคะอ่า
เออเราต้องจ่ายแพงไหมอ่าเดี๋ยวนี้นะคะมันมีนวัตกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะ
อ่า ค่ะ
ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะเรียกว่าประหยัด save save เวลา save เงินนี่เอาภาพขึ้นเลยนะ
เซฟเงินในกระเป๋า อ่า
การร้อยไหมแบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาไปผ่าตัด
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วก็มาร้อยไหมแบบที่เราเห็นในภาพ แต่ต้องบอกว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะก็คือเรื่องของการเจ็บการบวมใช่ไหม
ค่ะ
ทางเราเนี่ยนะคะเมื่อมาเปิดคลินิกที่เมืองไทยเราทางซูซานเองเนี่ยนะคะเรียกว่าได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานวิจัยนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
science ชีวภาพเกี่ยวกับสารสกัดล้ำสมัยโดยเฉพาะ
ค่ะ
เราก็เลยไปทำการทดสอบทดลองวิจัยที่ประเทศเกาหลี
ค่ะ
กับทีมงานของเกาหลีโดยเฉพาะเลยนะคะ
อืม
แล้วเราก็เรียกว่าเน้นเกี่ยวกับโรงงานที่เรียกว่าติด top สิบ นะคะหนึ่งในสิบของประเทศเกาหลี
โอ้โห อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณซูซานวันนี้จะมีเทคนิคมาบอกเรา
ค่ะ
การยกหน้าแบบ V shape แบบไม่เจ็บตัวถูกต้องไหมคะอ่า
ถูกต้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ปัจจุบันนี้เมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้ว ถ้าเราเนี่ยอยากจะยกตึงแบบบางคนเนี่ยหน้าตึงแล้ว แต่ว่ามันยังคล้อยอยู่มันยังมีร่องอยู่
ค่ะ
อยากจะเก็บร่อง อยากจะยกหน้าให้มัน V shape ขึ้น
ค่ะ
โดยที่ไม่เจ็บตัวไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องไปร้อยไปดึงไปคึ้งทำอย่างไรอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะซูซานถึงบอกว่าวันนี้นะคะซูซานนะคะได้นวัตกรรมที่มันล้ำสุดๆเลิศสุดๆโดยการร้อยไหมแบบไม่เจ็บตัวจ้าหนูเก๋นี่เลยนะคะนี่นะคะอันนี้ไม่ใช่เซรั่มแต่อันนี้เนี่ยนะคะเป็นเซรั่มที่เรียกว่าเราใช้นวัตกรรมใหม่โดยการที่ไปทำให้มันเกิดเป็นเส้นไหมจ้า
อืม ค่ะ อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า ว้า
นี่มันกลายเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราดึงออกมาอ่ะให้หนูเก๋โชว์
ว อ่านี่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 ค่ะ อ่าดูนะคะ
นี่นะคะ นี่มันคือ
มันเหนียวนึบขนาดนี้ นี่เหมือนเส้นเลยนะคะ เป็นเส้นเลย เป็นเส้นเลยนะคะ
อ่า
ท่านผู้ชม
มันจะเป็นเส้นที่เรียกว่าทำนวัตกรรมโดยการที่เราใช้เซรั่มนะคะไปปั่นนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาจากเป็นเซรั่มเป็นน้ำเนี่ยให้มันกลายเป็นเส้นไหมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้โหค่ะ
อ่าแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะความเข้มข้นของเขาแบบนี้เนี่ยนะคะ
อือหือ
มันเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรคะ
เหมือนการที่หนูเก๋เนี่ยใช้เซรั่มเนี่ยยี่สิบวัน
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบวันคือยี่สิบครั้งอ่ะ
วูบ อ่า โอเค
อ่ะเท่ากับหนึ่งเส้นที่หนูเก๋ถือ
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หนึ่งเส้นในร่องลึกของเราหนึ่งครั้งเท่ากับเราเนี่ยทาเซรั่มไปยี่สิบวันคือยี่สิบครั้งเลยนะ
ยี่สิบครั้ง โว
เพราะฉะนั้นหนูเก๋ลอง imagine เข้มข้นไหม
เข้มข้นมากอ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนคงแบบเฮ้ยแล้วมันยังไงอ่ะมันจะเป็นเส้นขึงขึงตึงตึงแบบนี้แล้วมันละลายได้ไหมมันซึมได้ไหม
อ่า วิธีการทำงานทำไงคะอ่า
อ่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเขาจะมาควบคู่กันแบบนี้ก็คือ
อืม
มีไหมหนึ่งนะคะแล้วก็มีตัวของเขาคือตัวเซรั่ม
ค่ะ เซรั่ม
ก่อนที่จะกลายไปเป็นเส้นไหมนะคะเวลาเราใช้งานเราใช้แบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะเราเปิดขวดออกนะคะสมมติหลังล้างหน้านะคะซูซานจะทำให้ดูตรงมือก่อนละกันนี่นะคะถ้าสมมติว่าเรามีร่องหน้าผากนี่เราก็ลงเซรั่มไปแบบนี้อาซูมาลงเซรั่มไปแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนี่นะคะเราก็นี่เลยนะคะทำไมเราบอกว่าทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนี่
ค่ะ โอ้โห
อ่ะกล้องซูม
อ่าเดี๋ยวเราดู image เขาเรียกอะไรนะคะคล้ายๆกับ
เทคนิคเทคนิคนี่ดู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 เห็นไหม
<laughs> อ่าเทคนิคเทคนิค อ่า
ไหมจากเส้นยาวๆมันกำลังหดตัวเข้าไป
มันวิ่งเห็นไหมคะ
ฟึบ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 อย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมอ่านี่นะคะมันหดตัวเข้าไปแบบนี้แล้วหลังจากนั้นนะคะเราหยดเซรั่มลงไปอีกอันนี้ทำตามร่องที่เรามีเลยนะแล้วเราก็กด
อ่า ค่ะ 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 อ่าค่ะ
กดเขาลงไปนะคะเซรั่มนะคะตัวเส้นไหมนะคะที่เรียกว่ามีความเข้มข้นเสมือนกับยี่สิบครั้งของตัวตัวไหมของเราเนี่ยนะคะตัวตัวเขาเรียกว่าเซรั่มอ่า
ค่ะค่ะ ตัวไหมหนึ่งเส้นเท่ากับเซรั่มยี่สิบหยด
พอมันซึมลงไปนะคะหยดลงไปปุ๊บเราก็นี่ผลักเขาลงไปในร่องเลยเห็นไหม
ว้าว โอ้โหเห็นไหมคะ
เห็นไหม เนี่ยมันหายไปหมดแล้วนี่คือนวัตกรรมที่ต้องบอกเลยนะคะว่าว่าเราไปวางตรงไหนนะคะมันจะซึมรึบลงไปแล้วก็ไปทำปฏิกิริยาใต้ผิวของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคอที่เป็นเส้นเส้นริ้วๆหน้าผากร่องแก้มร่องลึกนะคะใต้ตานะคะ
นี่ ค่ะ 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 ค่ะ
วิธีการทำงานเราจะเห็นเลยว่าตัวเส้นไหมที่มีความเข้มข้นนะคะถึงยี่สิบ
ค่ะ
ครั้งต่อการหยดเซรั่มเนี่ยจะซึมเข้าไปนะคะด้วยนวัตกรรมสี่การล็อกหน้าเพราะ
สี่การล็อกหน้าคือยังไงคะอ่า
อ่าเพราะว่าเวลาที่ผิวเราเนี่ยพออายุมากเนี่ยมันจะหย่อน
ค่ะ ค่ะ
หย่อนก็คือมีช่องว่างเพราะฉะนั้นล็อกที่หนึ่งเนี่ยเราก็เลยเติมไฟโบบลัสนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมนะคะเรียกว่าจากประเทศนะคะเยอรมันเลยนะคะที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดการผลิตการเพิ่มทำให้เซลล์ผิวของเรามีการทำงานที่มีคอลลาเจนอิลาสตินมากขึ้นล็อกที่สองก็เพิ่มคอลลาเจนนะคะกับตัวเรียกว่า
ค่ะ อือหือ มากขึ้น
white caviar ตัวที่สามนะคะก็คืออีลาสตินนะคะและตัวที่สี่คือ
ไวท์คาเวียร์ ค่ะ
hyaluronic acid
อ่า
สามสี่ล็อกปุ๊บพอเขาทำปฏิกิริยารวมกันนะคะจะทำให้ผิวทั้งทุกชั้นรวมผนึกกันนะคะทั้งคอลลาเจนอีลาสตินความตึงของผิวนะคะความชุ่มชื้นการอิ่มฟูของผิวเนี่ยรวมเข้ามาหากันตามภาพเมื่อสักครู่
การร้อยไหมนะคะ คือการใส่ไหมเข้าไปเพื่อดึงหน้าให้ยกขึ้น ข้อดีของมันเลยคือหน้ายก แล้วก็สามารถทดแทนการผ่าตัดดึงหน้าได้ค่ะ ส่วนข้อเสียของการร้อยไหมหนึ่งเลยคือเจ็บแล้วก็บวมช้ำนะคะ อื่นๆก็จะเป็นเรื่องเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งของคนที่อยากยกหน้านะคะ แล้วก็ไม่อยากเจ็บตัวนะคะ เรามีเทคโนโลยีใหม่นะคะ คือ Barcony เซรั่มร้อยไหม เป็นการร้อยไหมเองได้ที่บ้านแบบไม่เจ็บตัวนะคะ สามารถร้อยเองได้ทุกๆวันที่บ้านเลยนะคะ ข้อดีก็คือสามารถทำเองในคนที่ร้อยไหมไปแล้ว แล้วอยากให้ตำแหน่งที่ร้อยเนี่ยยกนานขึ้นนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้ทุกวัน ส่วนคนที่ยังไม่กล้าไปร้อยไหม ก็สามารถเป็นทางเลือกในการยกหน้าได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ
เป็นคนที่ชอบเข้าคลินิกก็ได้มีการร้อยไหม แต่ทีนี้ไปร้อยไหมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาดึงมันจะเจ็บ แล้วก็จะมีผลข้างเคียงคือน่าจะบวม แล้วก็จะต้องพักหลายวัน ทีนี้ก็เลยเลิก แต่แล้วพอดีเป็นลูกค้าของ Barcony อยู่แล้ว แล้ว Barcony เขาได้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นร้อยไหมเซรั่ม Barcony ทีนี้เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์มาจากเกาหลีก็เลยลองดูเชื่อมั่นนะนะคะ พอลองเอามาใช้ดูนะคะ มันยกดึงอะนะคะ เหมือนกับที่เราร้อยไหมเลย ดีคือหนึ่งไม่เจ็บสองไม่บวม ไม่ต้องพักรักษาตัวนาน แล้วก็ได้ผลทันทีตรงคอร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมันยกขึ้นมาแบบได้ได้ผลทันที ใช้ใช้ง่ายๆนะคะ มันจะเป็นเส้นไหมไม่เจ็บค่ะ แล้วถ้าใครที่กลัวเรื่องเข็มก็ใช้ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ
นี่อายุก็จะหกสิบแล้ว ก็น่ามีปัญหาริ้วรอยเยอะ ทีแรกก็คิดจะไปร้อยไหม แต่ก็กลัวเจ็บตัว ก็มาเจอร้อยไหม Barcony ตัวนี้แหละค่ะ หลังใช้หน้ายกขึ้น คอตึงขึ้นเอ่อริ้วรอยดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ใช้ร้อยไหม Barcony ตัวนี้เลยค่ะ
ด้วยวัย ห้าสิบ ปัญหาผิวที่เห็นชัดก็คือผิวหน้าที่หย่อนคล้อย แล้วก็มีรอยลึกที่ร่องแก้มนะคะ ดิฉันได้ค้นพบผลิตภัณฑ์ของ Barcony ร้อยไหมเซรั่มจากเกาหลี ผิวที่คอเนี่ยยกกระชับขึ้น ผิวหน้าก็ยกกระชับขึ้นนะคะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าหน้าเรา V shape ขึ้น
ด้วยอายุที่เยอะขึ้น หน้าผากร่องแก้มก็ลึกขึ้น หน้าก็คล้อย ผิวคอก็เหี่ยว จริงก็อยากไปร้อยไหม แต่ก็ไม่อยากเจ็บตัว พอได้มาเจอผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Barcony พอได้ใช้ก็เห็นผลทันทีว่าร่องลึกที่มีก็เริ่มตื้นขึ้น ผิวหน้าที่คล้อยก็กระชับขึ้น ผิวคอก็เริ่มดีขึ้น หลังใช้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆก็ทักว่าไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดู V shape ดูเด็กลง
โอ้แล้วก็มาดูกันเลยนะคะว่า before after หลังจากที่แบบว่าใช้ตัวร้อยไหมยกหน้าตึงดึงหน้าเองแบบไม่เจ็บตัวของเกาหลีเราไป
ค่ะ
เป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากๆดูจากภาพนะ
อืม
คนที่มีริ้วร่องเยอะๆ อย่างร่องน้ำหมากเนี่ยนะคะ ใช้ต่อเนื่องดีขึ้น
ค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ตึงได้ทันที
โอ
ไม่ต้องร้อนะอ่าสามารถนะคะที่จะตึงได้ยาวนาน
อ๋อค่ะ
สิบสอง ชั่วโมง แล้วใช้กันต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะคะ บอกเลยนะคะว่า หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยนะคะ เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมีคนเนี่ยทักแน่นอนนะว่าเราเนี่ย V shape ขึ้นกระชับขึ้นตึงขึ้น จากที่หน้าผากมีร่องร่องร่องก็จะตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าที่แบบว่ามีกระเปาะแก้มคล้อยๆก็จะ
ก็จะ V shape ยกขึ้นอา
ยก ถูกต้อง
Barcony Korea Clinic at Home สวยเองได้ที่บ้านเสมือนการเข้าคลินิก นวัตกรรมใหม่ร้อยไหม ยกหน้าตึง ดึงหน้าเองแบบไม่เจ็บตัว ร้อยไหมเกาหลี ยกหน้าวิกตอเรียวีทาร่า Face Lock Infinity ยกคอตึงจากเกาหลี ร้อยไหมแบบไม่เจ็บตัว หน้าผาก ใต้ตา ร่องแก้ม กรอบหน้า คอ Barcony Korea clinic at home สามโปรโมชั่นพิเศษ โปรโมชั่นที่ หนึ่ง ไหม ยี่สิบ เส้น แถมฟรีเซรั่ม หนึ่ง ขวด มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นที่ สอง ไหม แปดสิบ เส้น แถมฟรีเซรั่ม สอง ขวด มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นที่ สาม ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้น แถมฟรีเซรั่ม สาม ขวด มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งตรงถึงบ้าน เก็บปลายทาง ส่งฟรีทั่วประเทศ Barcony Korea clinic at home สวยเองได้ที่บ้านเสมือนการเข้าคลินิก